สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะเราจะมาเล่นเกม mini World กัน เป็น mini World แบบเอาชีวิตรอดเนาะ อัปเดตใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น
อันนี้น้องก็จะ
เกม mini World เอาชีวิตรอดกันนะคะ
เปิดคลิปด้วยนะคะ มา ตัดไม้
ถ้ามีเสียงพินก็คือเรามาเล่นด้วยกันนะคะ
ใช่ แล้วก็อัดคลิปด้วย
หวัดดี
ตัดไม้หาก้อนหินเร็ว
นี่ไงพิน เดี๋ยวหนูตัดก้านให้นะ ไม่ต้องหาก้อนหินหรอก เพราะเรามีต้นพินหาก้อนหินก็ได้หนูไอ้นี่
ตัดไม้ ไม้ตัดไม้
ตัดต้นไม้
เอาก้านไปด้วยสำคัญมาก
ใช่ พี่แท็กบอก
ใช่
ใครไม่รู้จักพี่แท็กก็ เดี๋ยวคลิปที่น้องไม้ทำไปตอนนั้นแล้วเพิ่งลงไปใช่ไหม
เจอไฟเจอไฟ ไฟไฟ
และ
ไฟ
แล้วให้ทุกคนเนี่ย ไอ้นี่เกมนี้ให้หน่อย
คือ mini World เขาอัปเดตใหม่นะคะ
ก็
ครั้งใหญ่นะจ๊ะคือแบบของมันก็จะเยอะนิดนึง
สอบถามนะคะ
ไม่พี่เจอถ่าน
ใช่
เอามาเร็ว
ไม่มีที่ขุดพินทุบหินก่อนดิ
เอาไม้มา พี่จะครับ
เอาหินมาให้หนูด้วย
เอามา เอาไม้มา โอเค ดีมาก
เอาก้อนหินมาให้หนูด้วย
เดี๋ยวค่อยเอา ไปตัดไม้เพิ่ม
เฮ้ยพินตาเดียว
ตาเดียวเหรอ เยอะแล้วทุกคน ตาเดียวมา
อย่ามองมากอย่ามองหน้ามันนะถ้าเจอตาเดียว
มันเหมือน Enderman ในเกม Minecraft ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูเจอมันอยู่หลังพุ่มไม้อะ
ชุบได้ฐานแล้วทุกคน
พินขอก้อนหินหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
เอามา
โอ้โห แร่ถ่านคือแบบ
ขอก้อนหินกัน
ผุดขึ้นมาเลย ไม่ให้ เดี๋ยวค่อยให้
โธ่
มาเราจะสร้างบ้านเมืองหรือว่ายังไงอะไรยังไงแต่ว่าไม่น่าสร้างได้นะไม่
บ้านเมืองบ้านเมืองบ้านเมือง พิน
ฮะ
เก็บไอ้นี่ไปพินเอาที่ขุดหินมาขุดเลย
เก็บอะไร
เนี่ยเก็บไอ้เนี่ยเครื่องเนี่ยเก็บไป
มาอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
อ่ะไหน
เครื่องเก็บไม่ต้องเก็บอันนี้ไปนะเพราะว่าเราต้องใช้ที่ขุดเหล็กถึงจะเก็บได้
อันนี้อ่ะ เก็บไอ้ยานอันนี้ใช่ไหม
เก็บยานั้นแหละ
โอเค
ขุดเก็บไปเลย
ปัง
ถ้าเราเจอที่ไหนอีกก็เก็บนะเพราะของดี
เพราะฉะนั้นห้ามฆ่าพี่เด็ดขาดนะ ของในตัวเยอะ
พี่มานี่พี่มานี่ตามหนูมา
อะไรอีกอะ
ตัดไม้ไปด้วยหาที่ชมวิวไปด้วยหาที่แบบ สร้างบ้านอะไรแบบนี้หาก้อนหินไปด้วยตัดพินตัดก้านด้วยนะ
ไม่นั่นแหละตัด
ช่วยกันตัด
วันนี้กำลังแบบ ได้ข้าวจ้า อุ้ยมีไห ไหด้วยทุกคน คลิปนี้มี EP 2 น่าจะมี
ใช่
EP 2 แหละ ใช่ไหม
ใช่ ใช่
มีแน่นอนอ่ะ มีแน่นอนอยู่แล้วนะ
หนูว่าเราได้ทำอาหารกันด้วยแน่ๆ
หินสำคัญไหม
สำคัญโคตรเก็บไว้เลย
ไม่บล็อกหินอะบล็อกหิน
บล็อกหินสำคัญ
ไม่เก็บดินไปด้วยนะ ทำเตา อย่าลืม อย่าลืม ตอนนี้น้องมินก็มาขุดหินจ้ะ ไม่เก็บดินไปด้วย
แป๊บนึงหนูบักหนูค้างหนูค้าง
4 บล็อก ทุกคนตอนนี้ก็ มันยังเป็นตอนเช้ามันก็จะง่ายเนาะ ตอนนี้แต่ว่าเราก็ยังหาที่สร้างบ้านไม่เจออยู่ดี
เคพิน คลิปหนู สุดแล้ว
โอเค ก็ EP 2
ต่อ EP 2ไม่ได้ พินดูไหนวะหนูไม่เห็นพินเลย
เร็วรีบตัดไม้
ทำไมแถวนี้ไม่มีหินเลยวะ
แถวนี้หินน้อยมาก ทุกคน
เราอยู่บนเกาะเล็กๆพิน